ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน ที่พ่อไอ้ไส้น้องนุ่ง อ่าทุกท่านแล้วครับมื้อนี้พ้อกันตอนแลงๆครับ มื้อนี้ก็ มอมแมมจักหน่อยครับเปื้อนๆนะครับ จักหยังเป็นหยังแล้วครับ เอ่อเฮ็ดพะเนียดแต่เช้าแล้วครับ อาจารย์ ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง น้ำก็จัก น้ำพองก็หลายๆดอกพี่น้อง เร่งระบาย จักสิท่วมบ่ท่วม น้ำหลายครับครับ อาจารย์มื้อนี้ก็มีพะเนียดให้เบิ่งครับ อาจารย์ ก็ สิว่าห่างหาย ไปมือสองมือ เอ้า อันนี้รับเป็นหลังแรกอาจารย์เนี่ย พะเนียดนกเขาชวาครับ อาจารย์ ชวาสองชานครับ นัดตอนตอนแรกมืออื่นครับ อาจารย์ อาทิตย์แล้วมืออื่นนี่แหละครับ เพราะว่าผม อ่ายังยังยังว่องตบครับเนี่ย ยังว่องตบ ด่างเดิงยังกับซานเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ครับคดคดคดตีนมันครับเนี่ยเขาเขาตีนมันเนี่ย เขาลวดนี่ครับ สองชานครับ อาจารย์ พะเนียดนกเขาชวาสองชาน เอาผ่านไปอาจารย์ อ่าอีกหลังหนึงครับเนี่ย อันนี้ สองชานเอาสองชานตัวนี้ก่อนครับ อาจารย์ สองชานตัวนี้ อ่าของน้องเขาอยู่อ่า โนนสะอาดครับก็สีคิ้วต่อไปละ อ่าน้องละ คิ้วต่อไป เพราะว่า มันมาติดอยู่นกเขาชวาเนี่ยครับ ก็เลยนั่นบ่เกินสามมือดอกสองสามมือ ก็แล้วดอกครับนี่ สิส่งให้ครับเนี่ย อ่าทางโนนสะอาดครับ เอาอดจักหน่อย ผมก็ขึ้นแต่โดนแล้วล่ะครับยางเนี่ย สปริง ที่ละครับ อาจารย์เอานี่ครับสองท่าน สำหรับเทียนครับอาจารย์ เทียนดางนี่ผมติดข้างอยู่เลยอาจารย์เนี่ย อ่าดาง อาจารย์ที่ว่านี่กำลังต่อไปจากอ่าโนนสะอาดครับเนี่ยเทียนหลังนี่ อ่าที่ว่าใส่วงตบ อ่า แข็งๆนะครับ นี่ครับเทียนเทียน เทียน เขียนกวนลานครับยาวจักหน่อยอาจารย์ตัวนี้ ไม่ประดูครับไม่ประดู ครับต่อไปครับ ให้ชมอาจารย์มื้อนี้รายการชม ผู้สร้างกับ ทางใน เปื้อนๆมื้อนี้ บ่ได้ไปใส่มาใส่อันนี้เห็นเห็นคือกันครับอาจารย์ ผมคนสปริงแล้วเมื่อกี้นี่แหละครับเนี่ยอาจารย์ เป็นเก้าเล็กครับอาจารย์เนี่ยเป็นเก้าเล็กครับ ที่ได้ ใส่ได้โดนๆครับทนๆ เบาเด้อาจารย์เนี่ย เบาครับ อ่า เบาๆ เพราะว่า เป็นไม้สักครับไม้สักแก่ๆครับเนี่ย แก่ดีอยู่ครับซุ่มหนึ่งของผมมันก็ไม้สักกับบ่ทันได้อายุปานใด ลองมันแห้งก่อนครับเพราะว่าผมพาตอนนั้นมันยังหมาดๆอยู่ครับ อันนี้ก็ อันนี้ วงตบพอดีแล้วครับวงตบซ้ำนี่อาจารย์ขั้นฟาด ขั้นฟาดนี่ครับ ถือว่าใหญ่เติบอยู่นี่ครับสามสิบสามเซนครับขั้นฟาด อันนี้ก็ สปริง เบอร์สิบหกครับสปริง ก็อีกรอบนึงก็ได้อาจารย์ อีกรอบนึงก็แข็งดีกันเอาซ้ำนี่ก็ได้อยู่ดอกครับเนี่ย อีกรอบนึงก็แข็งจัดเลยล่ะแข็งคักเลย อ่า กันอีกรอบนึงตัวนี้มันสิโค้งพี่น้องอาจารย์ เอาอันนี้ เบาเบาครับอาจารย์นี่เบา น่าใส่อยู่ดอกครับ แบบอีสานเท่านี้แหละแต่ว่าประตูเขาที่เป็น ตาม ตามลูกค้าสร้างแล้วอาจารย์ ประตูเขา ทางล่างครับอันนี้ โบราณนี่ได้บุผู้เฒ่าก็ได้เอาจบไปครับ เอาอาจารย์อีกหลังหนึ่ง นี่ครับ อันนี้มันเป็นไม้ธรรมชาติหรอกครับเนี่ย กว่ากว่ามันจะออกมาแบบนี้อาจารย์ สูงสูงนี่ครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่ซักแล้วครับที่ผมว่าเนี่ย ไม่ซักไม่ครับ แต่ เบากำลังแห้งครับ ก็ถือว่าอ่อนเกินไปแล้วครับเนี่ยไม่แข็งครับพอดีพอดีครับอาจารย์ อ่าเดี๋ยวรอแห้ง ก็หมาดๆนะครับนี่ ใส่ได้ดอก อาจารย์ อันนี้ว่าได้เฮ็ดไร่ดอกครับเอาไร่มันธรรมชาติเลยครับนี่ เพราะว่าไม้ไม้มันเป็นเป็น เป็นเป็นหู้อยู่กลางอยู่อยู่แล้วครับอาจารย์กว่ามันสิสูงนะครับนี่ผมเลยเฮ็ดตามรูปไม้เลยครับอาจารย์ เบาครับตัวนี้ยาวเมตรสิบเอ็ด ยาวเมตรสิบเหรอครับ เมตรสิบเซนครับอาจารย์ อ่า <coughs> สำหรับค่ำนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยว ขนใหญ่นกออกมาข้างนอกจังหน่อยครับเพราะว่า คัน นกเขาอันนกต่อนะครับมันอยู่ไกลอันหมองหนึ่งเขา นกเจอควันนี่ไฟก็บ่ดีได้ออาจารย์เฮ็ดให้เป็นสิวได้เด้อครับ อ่าควันไฟควันหนึ่งเขานี่แหล้วครับ โอ้ผมหนึ่งเบิ่งมันซุมื้อครับโอ้ย คู่อยู่ครับนะครับ สมัน หางกำลังเต็มครับอาจารย์ แต่ว่ากระเล่นคือเก่าแหละอาจารย์นกเก่าเป็นน้ำนิสัยนกครับ แต่ว่าก็บ่อยากเอาออกปานใดครับบ่เต็มที่ฝึกนกไม้ดีกว่าอาจารย์ อ่า ฝึกเดี๋ยวนี้กำลังฝึกอ่าฝึกไอ้ฟ้าใสอยู่แหละครับ ฝึก ส่วนที่เป็นต่ออาจารย์เอ้ยส่วนที่รู้จักจังหวะเอานกป่านะครับ ก็ผมก็บ่ได้ไปอั่นถ่ายทำเอ่อ นกน้ำผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะอาจารย์ก็หลายอยู่หรอกครับเพิ่น ว่ามันหั้นละมีเวลาไปอาจารย์ไปตอนเช้าก็ ดีอยู่ นกน้ำผู้ซ่านหลายตัวอยู่ครับ ที่มันหมันอยู่ เอาสำหรับคำนี้ก็ให้เบิ่งประมาณนี้แหละอาจารย์ผม ที่ว่าผมติดข้างน้องเขาอยู่โนนสะอาด ส่งไว้ไว้นี่แหละ จัก สองสามหมื่นได้อยู่ดอก เพราะว่า ก็ เฮ็ดหลายหลังพร้อมกันหลายอาจารย์ เอาสำหรับอาจารย์ท่านใดที่ว่า ผมรับปากก็ บางเที่ยก็ผมก็ เลื่อมอาจารย์บางเที่ยผมก็จดไว้อยู่ครับ เป็นมือยัก คิดอย่างเนี้ยเฮ็ด เอา อาจารย์ท่านใดก็อัน ยังรับเพนียดก็ทักผมมาอีกก็ได้ครับ ก่อนส่งผมก็สิทักไปคือกันอาจารย์ เอา ก็บ่มีหยังพิเศษดอกอาจารย์มื้อนี้บ่มีพิเศษดอกครับมีแต่ให้เบิ่งเพนียดนี่แหละครับว่าเฮ็ดเพนียด อ่าสำหรับไม้อันขาวๆนี่ก็ บ่แม่นไม้อ่อนดอกอาจารย์มันก็จังซี่ล่ะครับไม้ผ่าไม้อ่ะ เบาๆครับ เหนียวเหนียวคือกันล่ะครับอาจารย์ เอาอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าค่ำแล้ว เอ้า จักสิว่าหยัง ก็พ้อกันคลิปหน้าครับอาจารย์ที่ไปต้อนกกับ เอออาจารย์พายุออกครับแดดออกมัดมือแล้วครับวันนี้ แดดออกมัดมือ นะ ที่ ได้ไปยักมืออยู่ดอกอาจารย์อาทิตย์นี้ก็ได้ ออกกับทีมงาน ทีมนาเบ้ กับทีมงานใกล้บ้านนี่แหละครับ อาจารย์ทุกท่าน <laughs> การเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็อดใจยักหน่อยอาจารย์ผมก็สิปรับปรุงขึ้นอยู่ดอกเฮ็ดแบบเก่าไหลโอ้ยบ่เป็นก้าวดอก เล่นแต่แบบเก่าไหล เขาไปฮอดไกลแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อาจารย์เพราะว่า ทำแล้วเนาะ บ่มีหยังสิว่ากันอีกเอาขออนุญาตจบคลิปครับสวัสดีครับ